โยโยโยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผมนาย วอนนะฮะ vornr6 ครับผมก็ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยังสับสนตัวเองอยู่นะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ในส่วนของโดดเดี่ยวไต่ระดับนะครับผมซีซั่นนี้ Year 5นะครับผมซีซั่น2เริ่มกันเลยนะฮะเริ่มแรกเบิร์นทุยแบนมอนตี้พูดถูกแล้ว ว้าวทีมตรงข้าม คนไทยนี่ฝ่า ถ้าทางจะเก่ง อย่างน้อยก็มีประสบการณ์แน่ๆแหละท่านผู้ชมเอ๋ย ฝั่งเรา ก็ดูใช้ได้เหมือนกันนะ ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะต้อง ตั้งชื่อใหม่ครับผม เดี๋ยวตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยว โยโร่อะ <laughs> โยโร่อะไรอย่างเงี้ย เขาแบน Melusi แบนแจ็คเคิลนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็แบนคลชไป line up แบนตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ประเด็นคือผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมแบนโล เขากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไป let's go นะครับผม ที่เราต้องทำกันตอนนี้คือ มี Ace มีคาร์เทเชอร์นะครับ คาร์เทเชอร์ครับ ทีนี้ดูก่อนนะ บิดชาร์จมา1 เคมอ3 เคมอ3เลยเหรอเพื่อน อ่ะผม defuser ไปให้ yes sir ไป หายใจลึกครับผม ต้องการออกซิเจนตอนนี้สมองผม
Need to use your drone to locate a bomb.
อันหยังอ่ะอันหยังวะไปครับ ไม่น่าใช่ชั้นหนึ่งครับผม ยังไงขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับผม เสียงปืนแบบนี้ มีวอลแน่เลยวะ What ที่สำคัญคือ
10 seconds to go.
ฝั่งเรามีอามารุอ่ะ
5 seconds.
ได้หมอกมาตัวหนึ่ง
A bomb must be located and defused.
น่าจะมีสปอนพีคนะ
See you on the other side. I'm out.
เสียวจังเลยกระสุนปืนเที่ยงเนี่ย เพื่อนน่าจะเอาสโมกมา อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง จะตอบเลยเหรอ ได้หนึ่ง
Up and ready for ambush.
ตั้งเคมอแล้ว
Trying something new.
Bomb has been located.
Enemy spotted. Third floor.
โอ้โห อยู่ตรงทางไกลไม่คอเอาอ่ะ
Drop the defuser.
นิวแฮชครับ นิวแฮชไวส เตอร์
One friendly operator remaining.
เพื่อนเขาเคลียร์สวยแล้วอ่ะแต่ว่าคนที่ตามไปผมไม่ดีครับ
No, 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 white hallway. I see white hallway.
All friendlies have been eliminated.
ไม่เป็นไร ประเด็นคือเพื่อนไม่ได้คอ ตอนตาย เซ็งจัดเลย ทีนี้ด้านล่างต่อ ไป เดี๋ยวรอบนี้เอาเคลมอร์ แต่รอบนี้เพื่อนหยิบสเลดแล้วผมว่าเป็นเคลมอร์ไป โอเค ถ้าเล่นคนเดียวผมต้องเตือนสติตัวเองคือต้องระวังนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรไง ก้มหน้าก้มตานะครับผมระวังทุกมุมฮะ ถ้าเพื่อนไม่ขอเอาอย่างนี้ด้วย น่าสนใจ เมื่อกี้นี้ถ้าตัดได้อีกสักคนหนึ่งน่าจะช่วยได้เยอะนะครับ แต่ว่าตามนั้น
We need to locate a bomb.
เจ้าโดรน้อยมาแล้ว บับวาย
Drone has located a bomb.
เมสโตรอ่ะ ผมไม่เสียโดรให้หรอก ฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่ม เจ้าหนุ่ม เราจะไม่เสียโดรให้นายหรอกนะ มีมิล่าด้วย เยเกอร์
10 seconds to go.
ลีเชียน มีเยเกอร์ลีเชียนครับ
5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ขอเช็คแป๊บหนึ่ง เสียงบนเหรอ อ๋อเพื่อนข้างบน เอสเราเข้าฝั่งนู้นเหรอ
Setting a sequential breach.
Drone's ready.
ห้อง default ตัดยังตัดละ
You have located a bomb.
Freezer Mestro Freezer Freezer Red on red one.
Bakery.
Bakery one Freezer one
Op 4 last operator standing.
Bakery Bakery.
Last one bakery. บอกแล้ว
Freezer.
Freezer, freezer, freezer. Go inside. Go inside. He's in freezer, dude. Upping, upping behind the bomb, behind the bomb, bomb B.
Come plan, bro. Come plan, come plan. I cover you, dude.
Behind bomb B, go plant behind bomb B.
สวย Oh, what?
Defuser is active, protected at all costs. One friendly operator remaining.
Defusing. Defusing. Nice.
Op 4 eliminated.
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เมื่อกี้ ยังไงวะ จังหวะผมใกล้ตามเพื่อนทันละ ขอสักคะแนนหนึ่งอะถ้าได้ก็จะดีมากเลย ทีนี้เขาน่าจะเล่นย้ำไซส์เดิม เคม เกลียดทีมนี้ตรงเคมอเยอะจัดเนี่ยแหละ ไม่มีคนล้าง ADS เลยเหรอ มีตัวไหนที่ support แล้วมันล้าง ADS ได้ปะ เขาน่าจะหยิบแฟลชมา จริงๆมีสเลดแล้วอะ มัน เย้ <laughs> เย้เลยจ้า
Need to use your drone to locate a bomb.
ยูโรเกตบอมละ
Be advised your drone has located a bomb.
เอ๊ะ
10 seconds to insertion. 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ไป เพื่อนแกบุกไม่สนโลกเหรอ โห double มิล่าเลยวะรอบนี้
You can go in Ace on your left. Go inside. Get in, get in, jump. I told you to jump.
โอ้เสียโดนหมดละ
You have dropped the defuser.
Can someone drone?
The defuser has been recovered.
โอ้
Down to one friendly.
ยาโคมิ
Wall bang, wall bang.
เบื่อเพื่อนว่ะ
In prep, in prep, in prep.
We have been eliminated.
<laughs> นุบทีม <laughs> Not get so early kill man. อ่ะ เล่นหมอ ไล่ยิง ทีนี้ต้องเยเกอร์ให้ดูจากทรงมีคนเยเกอร์ให้ ทีนี้ info หรือว่าจะต้อง slow kill ดี เล่นโอลิก เล่นโอลิก And can just complain, man.
Secure the bombs. Bomb location compromised. Plan accordingly.
เสมอแล้วไง ผมมันกระจอก ผมบอกอยู่แล้ว ผมก็พูดตั้งแต่ไหนแล้วผมกระจอก
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
โอ้ What's that?
Noob shit.
<laughs> Show me how pro player play.
<laughs>
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Nice.
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
Yeah. <laughs> เออชอบเลยอ่ะ เจออย่างนี้ Kitchen พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ มาเล่นตรงนี้ต่อเพื่อเล่นบอลไม่ มันจะไม่เล่น มันเล่น Echo ถ้าเล่น Echo Yeah, I try my best to keep up, man. มาเลยจ้า แต่ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ดีจริงๆแหละ เขาบ่นเขาถูกแล้วฮะ
Secure the area. Keep the bombs protected. Op 4 located a bomb. Protect it.
เพื่อนเราแบก ทีนี้เราต้องโฟกัสอย่างที่เพื่อนว่าแหละ เราต้องโฟกัสให้ได้ครับ เมื่อกี้จังหวะบลิสไล่มาเราควรที่จะต้องใจเย็นกว่านี้หน่อย ผมวิ่งหนีซะ
Cam in position.
เกินไปฮะ อันนี้
Down to 10 seconds.
Camera activated.
5 seconds left.
Pest out.
Bomb located by Op 4.
Pest online.
หา
Cam in position.
Bakery, bakery.
Bit in cafe. Bit in prep, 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 bit.
Hey, why don't someone here?
Op 4 has located a bomb.
Wayne. Tuition bakery. Tree on bakery.
เสียงเข้ามาจากชั้นบนเหรอ Reaching, be careful. มันมีทวิตโดนอ่ะ เหลือสอง
One friendly remaining.
เข้ามาละ
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ดีแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ผมหยิบมาสโลว์แล้วนะ แต่ว่าจังหวะจากคน ผมไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเหรอ ผมต้องแฟงแก๊งกว่านี้เหรอ ต้องลองใหม่นะ ต้องลองใหม่ ทีมตรงข้ามเขายิงโหดครับ ยิงโหดมากด้วย CT เพื่อนเล่นอะไรอ่ะ เพื่อนเล่นดิ ลีเชียน โอเค เอโคไฟฟ้า ถ้าในตัวเซลได้ปะ น่าจะได้อยู่ <coughs>
Secure the area. Keep the bombs protected.
Barbed wire is up.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
โอเค น่าจะมีทวิตไหม
Set device. Activate device.
10 seconds remaining.
มีมิวโอเค
Jammer activated.
Down to 5 seconds.
Set device.
ไล่ไป
Bomb located by Op 4.
Ready. ADS active in the sector. Stay clear of ADS line of fire.
ดูสิ
Prepping needles.
What is that? Blitz.
Deploying ADS.
Op 4 located a bomb. Protect it. One friendly remaining. Mission failed. All friendlies were eliminated.
เพื่อนเราโฮไม่ได้ ผมพยายามแล้ว ผมพยายามแล้วทีมตรงข้ามเก่งกว่าจริงครับ ทั้งจังหวะการเล่นคุมโทนแล้วก็นั้นนะฮะ ก็ตามนั้นครับผม ตอนนี้ก็ถ้าเอาตามตรงผมก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงนะครับผมก็ เพื่อน จะโทษเพื่อนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ แต่จังหวะตอนบุกมันไม่ คือเรามีโอกาสแล้วครับ คือเรามีโอกาสแล้วตอนจังหวะตอนรับเล่นกันใช้ได้ แต่ว่าพอสวีปแกเล่นเร่งจังหวะปุ๊บมันทำเพื่อนร่วมทีมรวนนะ อันนี้ แล้วผมเองก็ตาม ไม่รู้จะยังไงวะ ตามนั้นฮะ เหมือนเพื่อนร่วมทีมไม่รู้จะมองต้องมองตรงไหนอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงก็อย่าปากหมาแบบนี้ฮะ ผมบอกเลยนะครับผมมันไม่ทำให้ ทีมเล่นเก่งขึ้นทันทีนะครับผม ถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อนสนิทกัน ถ้าไม่ใช่เข้าใจว่าแซวเล่นหรือว่าด่านะฮะ ต่อให้ด่าจริงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีป่ะเนาะ <laughs> โอเค แล้วพบใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ yeah.